สารนั่นเองแล้วก็โชว์รูมของอีซูซุคิงยนต์นะครับก็อยู่
แป๊บหนึ่ง อันนี้คือใช้ตัว Android
ครับ
ตัว Android ก็คือ
ติดถนนใหญ่ด้วยโดยถนนหลักที่
อันนี้มันเป็นของอะไรเงี้ย
อยู่
อ่า Oppo Reno
จะเป็นถนนเส้น
ตัว Oppo Reno เวลาที่เราใช้นะพอเชื่อมต่อปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้เลย
บุรีรัมย์นางรองวันนี้นะครับวันที่เราพบกัน ตรงกับวันพุธที่ สิบสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เออแน่นอนแต่ถ้าเราลองตะแคงจอกันไหม
นั่นเองทีมงานมีปล่อยสามคันนะครับพี่วุฒินันท์หนึ่งคัน
มันจะตะแคงตามไหม
เออได้
พี่
เออ
ได้
พี่วุฒินันท์
แน่นอนแน่นอน
เออ
ขายให้ทุกเดือนครับ
เสียบสายเนาะเสียบสายเออทำจนได้
ก็ประวัติสันเนาะเมื่อวานมาคอย
เออถ้าของ Android เออมันทำอย่างนี้ได้ว่ะแต่ถ้าของ
พักผ่อนไม่ได้ไปนานเมื่อวานไปไปคอย
ถ้าของไอ้นั่นมันทำไม่ได้
อืม
เออเอาเนี่ยได้ละถ้าเราเปิดแผนที่มันก็จะแบบนี้แหละ
อ๋อครับอ๋อ
ครับโอ้แน่นอนแน่นอนไปเดี๋ยวไหว้เจ้าที่ครับมา อืม ติด ติดทุกดอก เดี๋ยวแยกเป็นห้ากับเก้านะครับ มา ไหนใครห้าใครเก้าครับ ของน้องคมสันเก้าของน้องคมสันซ้ายมือนะครับ
เก้า
ฉาบของหนูคือขวามือ กล้วย แล้วก็ปักตรงนี้เลยครับปักเลย โอเค ครับไปแล้วก็เดี๋ยวไปรอที่รถเลยเดี๋ยวไปต่ายเตรียมอุปกรณ์ถ่ายรูป อืม เดี๋ยวเหลือดอกไม้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปตายมา จับอ่ะถือกุญแจครับผมแล้วทีนี้นะครับแล้วทีนี้เดี๋ยวมอไซค์เนี่ยเดี๋ยวพี่ต่ายจะต้องถ่ายรูปเสร็จเดี๋ยวพี่ต่ายจะต้องขยับรถเนาะพอเดี๋ยวจะไปจอดเทียบฝั่งโน้นแล้วก็เปิดฝาท้ายแล้วขับมอไซค์ขึ้นเลย
หนักนะหนึ่งคู่ดวง
มายืนแยกด้านซ้ายด้านขวาครับถือกุญแจยืนคู่กันแล้วก็ถือป้ายอีซูซุคิงยนต์ก็ยืนคู่กันครับผมมา
มาช่วยเลย มาอย่าบ้าทางนี้
ของน้องคมสันยืนฝั่งนี้เออ จะได้ไม่บังรถ ออกจากตัวรถนิดนึงก็ได้ครับ อืมนั่นแหละ
ไม้ขยับอีก
โอเค
พี่ต่าย
เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้มา โอ้สวยมากสวยมาก โอเคครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองครับกดไลค์ครับผมแบบนี้ครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองแล้วก็ค้างไว้ก่อนนะ นี่ยังสวยเลย ครับรวยรวยเฮงเฮงนะครับวันนี้เตรียมให้เลยทั้งดาวเรืองทั้งดอกกล้วยไม้เจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็เรื่องกล้วยๆนี่มาเดี๋ยวไว้ที่ตัวรถเลยครับผม อืม
แม่ไหว้ด้วยไหม เนี่ยอธิษฐานได้ไหม พูดไป
อันนี้เกียร์ธรรมดาขับได้ มา นี่ครับผมเดี๋ยวแนะนำการใช้นิดนึง ตัวพวกกระจกไฟฟ้าเคยใช้ไหมครับ
ยังเลยครับ
ครับตัวนี้เด้อปรับกระจกมองข้าง ถ้าเราไอ้กระจกมองข้างตัวเนี้ย
อ๋อตรง
มันจะปรับด้วยไฟฟ้าก็คือเวลาที่เราจะปรับเนาะเลือกขวาหรือเลือกซ้ายก่อน
ครับ
แล้วเราค่อยโยกอย่างนี้
ก่อน อ๋อ
ครับ
ต้องเลือกก่อนค่อยเลือก
ใช่ครับหลังจากนั้นก็คือเอาไว้ตรงกลางเหมือนเดิมส่วนไอ้ตรงนี้คือมันเป็นตัวกดพับกระจกมองข้างถ้าเรากดลงแบบนี้กระจกมองข้างมันจะหุบเข้าหาตัวรถถ้าให้มันกลางออกคืนก็กดฝั่งนี้ นะครับเติมน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะเป็นตรงนี้ เนี่ย เติมน้ำมันก็ฝาถังอยู่ซ้ายมือนะครับแล้วก็เติมดีเซลดีเซลเติมได้หมดเลยนะครับ บี ศูนย์ ถึง บี ยี่สิบ เติมได้เลยฝากระโปรงตัวนี้ ตัวนี้ปรับไฟนะครับถ้าไฟหน้ามันสูงมากเกินไปเราลองปรับตัวนี้ดูก่อน เนี่ย ตัวนี้มันจะเป็นตัวปรับเบาะ
ไฟฟ้า
ไฟฟ้าออก เข้า ขึ้น ลง เอ็นหลังเอ็นมาหน้าก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวนั่งตรงฝั่งคนขับก็ได้ครับเดี๋ยวให้ดูพวกเวลาที่เราจะสตาร์ทเครื่องอะไรต้องทำยังไง เดี๋ยวต้องมีมอไซค์ขึ้นด้านหลังด้วยนะ นี่กุญแจกุญแจของมันเวลาที่กุญแจมันอยู่ภายในตัวรถเราสามารถกดสตาร์ทได้เลยนะครับแต่เวลาที่เราจะล็อกรถน่ะเราสามารถกดล็อกตรงนี้ได้เนี่ยล็อกประตูปลดล็อกประตูแต่ว่าเมื่อกี้พี่ต่ายลืมให้ดูตรงปุ่มสวิตช์ประตูอ่ะมันจะมีสวิตช์สีดำๆอ่ะถ้าเราถ้าอาชาติสมมติว่าเรา
ครับ ปลดล็อก ครับ
เราล็อกรถแล้วใช่ไหมครับเราอยากปลดล็อกอย่างเงี้ยเราไม่ต้องกดก็ได้เรากดสวิตช์ตัวนั้นได้เลยแต่ว่ากุญแจมันต้องอยู่ห่างจากใช่ประมาณสักแปดสิบเซนนะครับไม่เกินแปดสิบเซน
อ๋อครับ ต้องอยู่ใกล้
แล้วก็ตัวนี้เวลาที่เราจะสตาร์ทนะครับเนี่ยมันจะมีไอ้ปุ่มตัวนี้
ครับ
เนี่ยปุ่มตัวนี้
ครับ
ครับก็คือถ้าสมมติเราจะสตาร์ทเรากดหนึ่งครั้งเหยียบคลัตช์เรากดหนึ่งครั้งนะครับ
อืมครับ
แต่ว่าถ้าเราไม่ต้องการสตาร์ทอยากเปิดเพลงฟังเพลงในรถเฉยก็กดสักสองครั้ง เอ้าตอนแรกว่ามันจะเสมอกันพอดี
เหลือ
เนาะ ตอนแรกคิดว่ามันจะได้ระดับพอดี
เรื่องกับยกอะไรก็เก่าอยู่
<laughs> แมนระวังนะระวังนะ
ระวังแต่มันลื่นลื่น
ได้ไหม
มามา เอาเราต้องหายังเข้า เอาลูก
เชียง
ได้ไหมปิดท้ายได้ไหม เอาเฮ้ยได้เฉยเลยวะ
ได้ได้ได้
<laughs> ปิดกันไหม
ตรงนี้
เออ
วัดเลย
ได้นะอันนี้คือมันใส่เวฟร้อยได้เลยนะนี่คือเฉียงนิดนึงก็ปิดท้ายได้เลย
เอามัดโยงโยงมาได้ไหม
พี่ตอนนี้ ล็อกล็อกไฟท้ายต้องกดด้วยเปล่า
เราต้องปลดล็อกก่อน
ไอ้ล็อกล็อกฝาท้าย
มันมัน
ต้องปลดล็อกประตูทุกครั้งครับมันจะทำงานคู่กัน
อ๋อ
ถ้าไม่ล็อกประตูถ้าไม่ปลดล็อกประตูมันเปิดไม่ได้
ล็อกคอรถเลย ล็อกคอรถไหมครับ
ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเตรียมเดินทางไปยโส หรือกาฬสินธุ์นะ ไปยโสไปยโส โอเคครับขับรถดีๆนะครับ
ยังไม่ต้อง
ครับ
ดูครับสายครับผม
โอเค บอกลูกค้ามาหาลูกค้าทำอะไรเนาะ ครับผมเดินทางปลอดภัยครับ